และในที่สุดรูปหน้าปกหรือรูปโปรโมทของเจ้าตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนก็ทำการอัปเดตมาให้เราได้รับชมกันแล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ตัวนี้เขาจะมีชื่อว่ากระบองเหล็กระดับ UR V4 นะครับผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นี่คือน่าเปิดมาไว้ในทีมมากๆแต่ปัญหาของ ID ของผมเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวโซนิกระดับ UR V2 ตัวนี้ก็น่าเปิดมาไว้ในทีมเช่นเดียวกันทำเอาผมนี่เลือกยากแบบสุดๆเลยนะครับเพราะ2ตัวละครตัวนี้โอ้โหมันโหดมากๆเลยนะคือถ้าให้เทียบกับเจ้าตัวกาโร่เนี่ยมันโหดเท่ากันเลยนะครับในพวกตัวละครล็อตหลังๆโอ้โหคือมาดีจริงๆและแถมกิจกรรมของเขานะตรงนี้มีการอัปเดต patch ใหม่มาด้วยนะครับซึ่ง patch ใหม่ในตัวเนี่ยมันจะทำการเสริมค่า status ให้กับเราที่ overload มากๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีแบบหน่วยการเพิ่มพลังโจมตีแบบเปอร์เซ็นต์เลือดหน่วยเลือดเปอร์เซ็นต์อัตราการติดคีอัตราการต้านทานหรือความเร็วมันอัปเกรดให้กับเราได้แบบโคตรโคตรแถมยังมีของรางวัลแจกให้กับเราอีกจำนวน 8 วันแบบเน้นๆ และตัวละครระดับ SSR บวกก็มีแจกให้กับเราฟรีๆอีกแล้วครับผม โอ้โห บอกเลยว่าแจกฟรีเยอะจัดๆเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้กระผมเองมาขอพูดในเรื่องของรายละเอียด skill ของเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ UR กันดีกว่านะครับ เมื่อเขาทำการอัปเกรดอัปเดตข้อมูลเข้ามาในเกมทั้งหมดนะตรงนี้แล้วนะครับรายละเอียด skill ของเขาทั้งหมดมันจะถูกเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ และที่สำคัญถ้าเกิดว่ารายละเอียด skill ของเขามันอึดถึกทนแล้วดีจริงๆผมเองก็อาจจะเปิดในเดือนหน้านะ ส่วนเจ้าตัวโซนิกระดับ UR V4 V2 V3 ก็ต้องข้ามไปก่อน โอ้โห น่าเสียดายจริงๆ คือตัวดำผมนะตอนนี้มันมีจำกัดแบบสุดๆนะครับ ถ้าเกิดจะเปิดกระบองเหล็กเนี่ยก็ต้องไปรออี return อีกทีนึง ซึ่งคาดว่าถ้า return ตรงนั้นมาอาจจะไม่ได้เปิดก็เป็นไปได้ เอาเป็นว่ายังไงก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดนะครับก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมเองจะมาทำการอัปเดตรายละเอียด skill ใหม่ของเจ้าตัวละครตัวใหม่กระบองเหล็กระดับ URV4 ตัวนี้กันอีกหนึ่งรอบ และการ Review ในครั้งนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไอ้เจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ URV4 ตัวนี้เขาถูกปรับเปลี่ยน skill มาใหม่นะครับผมยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นรายละเอียดที่สำคัญแล้วเนี่ยก็ยิ่งทำให้ตัวละครตัวนี้มันเก่งมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย แถมการมาของตัวละครของเขายังมากับห้องวิจัยอันใหม่ตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งผมเองก็ได้อธิบายไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปรวมไปถึงเขายังมากับกิจกรรมต่างๆนานานะครับผมที่ให้ทรัพยากรกับเราเนี่ยดีม มากๆและที่สำคัญยังได้รับตัวละครระดับ SSR บวกฟรีอีกด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเลือกรับกันอีกทีหนึ่งนะว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนมาเป็น SSR บวกกันดีเพราะตอนนี้ผมขาดแค่เศษอีกไม่กี่เศษผมเองก็ทำตัวละครเหล่านี้เป็น SSR บวกได้แล้วนะรวมไปถึงนี่เลยครับตัวละครที่เขาแจกให้กับเราโอ้โหบอกเลยว่าแจกเยอะมากๆและดันมีตัวละครระดับ SSR บวก1ตัวที่สำคัญด้วยนะครับผมในการที่เรานั้นจะเปลี่ยนร่างให้แก่มันซึ่งตัวละครสำคัญตัวนั้นนั่นก็คือเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ SSR ตัวนี้นั่นเองผมสามารถเปลี่ยนแปลงไปเป็น SSR บวกเพื่อต้อนรับเจ้าตัว URV4 ตัวนี้ได้เลยนะครับผมแต่ก็น่าเสียดายไปอย่างหนึ่งตรงที่ว่าร่าง URV3 ของเขาผมเองยังไม่ได้มีนะลองดูตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับตัวละครระดับ UR ผมมีแค่2ตัวละครเท่านั้นเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั่นเองเอาเป็นว่ายังไงเพื่อนๆท่านใดที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วจะทำการสุ่มเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ URV4 ฝาก ID มาให้ผมสุ่มได้เลยนะครับบอกตามตรงว่าดวงของผมนั้นดีแบบสุดๆอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเขาที่ถูกปรับเปลี่ยนมาใหม่กันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรดีๆกันบ้าง
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
ในเรื่องของการโจมตีปกติอันนี้ก็ยังเป็นโครงการโจมตีปกติเหมือนเดิมนะครับซึ่งจะคิดตามค่าพลังโจมตี 120% ต่อมาจะเป็นในเรื่องของ ultimate ในส่วนนี้ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับอย่างแรกก็จะมีการเพิ่มอัตราความเสียหายแบบปกตินะครับแล้วก็แบบพิเศษไปทันทีจำนวน 50% รวมไปถึงยังมีการโจมตีแบบไม่สนในการหลบหลีกอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการหลบหลีกแบบปกติหรือหลบหลีกแบบพิเศษมันจะทำการหักลบอัตราการหลบหลีกตรงนั้นไปทันทีจำนวน 30% และก็หลังจากที่เขาใช้ ultimate ไปแล้วเขายังจะตกอยู่ในสถานะอาละวาดไปด้วยนะครับจำนวน 100% ส่วน damage ของ skill นี้จะอยู่ที่ 3,900% เป็น damage แบบกระจายนะครับซึ่งจะโดนศัตรูทั้งหมด 3 ตัวในแถวแนวนอนอารมณ์ก็ประมาณว่าเมื่อโจมตีมาก็จะโดนโกรีบาร์1ตัวนะครับโดนเจ้าตัวยุง UR 1 ตัวแล้วก็กาโร่ UR 1 ตัว 3 ตัวนี้ได้รับ damage แบบแชร์กันไปนะซึ่งเอาเข้าจริง damage หรือการโจมตีของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่รุนแรงมากๆนะครับเพราะว่าเขามีการเพิ่มอัตราความเสียหายแถมยังมีการลดอัตราการหลบหลีกของฝั่งตรงข้ามได้อีกทำให้การโจมตีของเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ URV4 มีโอกาสโจมตีเข้าเราได้สูงมากๆต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ skill passive ติดตัวในส่วนนี้ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คืออัตราการลด damage ที่ไม่ติด critical นะครับจำนวน 60% แล้วก็มีในเรื่องของสถานะต้านทานไอ้พวกการตายเกิดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของเจ้าตัวด้วงอาชูราคาบุโตะระดับ UR หรือเจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR ในส่วนนั้นจะโดนลดจำนวนในการตายเกิดไปเลยอย่างเช่นสมมติมีการตายเกิด 8 ครั้งก็โดนลบออกไป 3 ครั้งก็จะเหลือการตายเกิดแค่ 5 ครั้งเท่านั้นเองอีกทั้งยังทำให้เพื่อนภายในทีมของเราเนี่ยไม่ถูกการยับยั้งไม่ถูกการ stun แบบปกติแล้วก็ไม่ถูกการ stun แบบพิเศษไปด้วยนะครับต่อมาอันสุดท้ายเลยนะครับนั่นก็คือ passive skill ปลุกตื่นขั้น UR ในส่วนนี้เปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับในเรื่องของรายละเอียดด้านล่างนะตรงนี้เขาเปลี่ยนแปลงใหม่ให้เราได้ดูชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ถูกปรับมาใหม่ด้วยแถมการปรับมาใหม่ในครั้งนี้ มันดีกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็ดูโกงกว่าเดิมอีกด้วยนะ ถ้าไม่เชื่อลองดูข้อความอันเก่าเทียบกันนะครับผมในส่วนนี้มันจะเพิ่มเติมมาเยอะมากๆนะครับในส่วนด้านบนเนี่ยมีแค่3บรรทัดเองแต่อันนี้เพิ่มเติมมาใหม่โอ้โห มีทั้ง 80% กับ 60% อะไรก็ไม่รู้เพิ่มเติมมาอีกนะแล้วก็ส่วนในเรื่องของด้านล่างเนี่ยจาก 150% จะเปลี่ยนมาเป็น 1.5 เท่านะครับผมในส่วนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปยังไงกันบ้างนะในเรื่องของความสามารถตั้งต้นเนี่ยยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับเมื่อเราลงสู่สนามในการต่อสู้เจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ URV4 จะได้รับสถานะใหม่ Momentum Return มาจำนวน 2 หน่วยแถมตอนเริ่มเกมเราเองยังจะได้รับการลดค่าความเสียหายจากการกดขี่ไปด้วยนะครับจำนวน 30% ในส่วนของคำอธิบายในเรื่อง Momentum Return ก็คือหลังจากที่เพื่อนภายในทีมของเราตายหมดออกไปจากสนามแล้วตัวละครกระบองเหล็กระดับ URV4 จะกลับเข้ามาสู่ในเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยเลือดจำนวน 110% แต่ถ้าหากมีเลือดนะครับเกินขีดค่าจำกัดของเขานะครับในหลอดเลือดตรงนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาจะไปถูกแทนที่หลอดเลือดด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับก็กลายเป็นว่าเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ URV4 ตัวนี้จะมีหลอดเลือดสีเขียวบนหัวของเขาจำนวน 2 หลอดแถมการกลับมาในครั้งนี้ตัวละครของเขายังสามารถใช้การโจมตี ultimate ไล่ล่าได้เลยอีกด้วยนะครับผมจำนวน 1 ครั้งนะใส่แก่ศัตรูในเป้าหมายแบบสุ่มนะครับผมซึ่งในส่วนนี้ก็จะสุ่มการโจมตีไปเลยแต่ถ้าหากเราสุ่มไปแล้วโจมตีไปแล้วตัวละครของเป้าหมายที่เราสุ่มโจมตีไปมันไม่ตายไอ้เจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ URV4 ตัวนี้ก็จะทำการไล่โจมตี ulti อีกครั้งซึ่งการไล่โจมตีแบบซ้ำในส่วนนี้เนี่ยจะอยู่ที่สูงสุดเนี่ยจำนวน 2 ครั้งแต่จะมีโอกาสในการติดนะครับครั้งแรกก็จะเป็นโอกาส 80% ส่วนครั้งที่ 2 จะเป็นโอกาส 60% นั่นเองถ้าจะให้เห็นภาพแบบง่ายเมื่อทีมของฝั่งตรงข้ามนะครับหรือทีมของเรามีตัวละครตายไปทั้งหมดแล้วเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ URV4 จะทำการฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยเลือด 2 หลอดแบบนี้เน้นๆเลยนะและหลังจากที่เขาคืนชีพขึ้นมาเขาก็จะทำการไล่โจมตีแบบ ultimate ไปเลยจำนวน 1 ครั้งแล้วก็จะมีโอกาสอีก 1 ครั้งที่จะทำการไล่โจมตีแบบ ulti ฟรีๆอีก 1 รอบนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าโอกาสไม่ติดมันก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะในส่วนนี้มันจะเป็นโอกาส 80% ในครั้งที่ 1 และ 60% ในครั้งที่ 2 โดยรวมๆตัวละครของเขาจะสามารถ ultimate หรือไล่ ultimate แบบต่อเนื่องอย่างนี้ได้สูงสุดจำนวน 3 ครั้งต่อ 1 เกมนะจ๊ะต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของลดความเสียหายจากการกดขี่นั่นก็คือเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ URV4 จะได้รับการลดความเสียหายไปเลยทันทีนะครับผมจำนวน 30% ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบไหนก็ตามมันจะทำการลด damage ให้กับตัวละครของมันเองไปเลยทันที 30% แต่ถ้าหากเป้าหมายที่โจมตีใส่เจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ URV4 มีพลังโจมตีที่น้อยกว่าเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ URV4 อัตราการลดค่าความเสียหายณตรงนี้ก็จะเพิ่มเติมมากขึ้นอีกเป็น 1.5 เท่าโดยรวมก็จะทำให้เจ้าตัวละครของเขาเนี่ยมีความอึดถึกทนมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองและในเรื่องของค่าความเสียหายผมคิดว่าเขาน่าจะคิดตามค่าพลังโจมตีนะตรงนี้นะครับสมมุติเจ้าตัวกาโร่ UR มีพลังโจมตีอยู่ที่ 140,000 แต่เจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ UR มีพลังโจมตี 150,000 การลดความเสียหายมันก็จะเพิ่มเติมไป 1.5 เท่าทันทีและนี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดที่เขาได้ถูกปรับเปลี่ยนมาใหม่นะครับโดยรวมผมมองว่าตัวละครของเขามันน่าเล่นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะแต่ในเรื่องของการชุบชีวิตเนี่ยอันนี้ยังคลุมเครือมากๆเพราะว่าในเกมเขาบอกว่าชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมของเรากลับมาทั้งหมดแต่พอไปดูในโหมด PVP หรือการต่อสู้แล้วเนี่ยมันจะชุบแค่เจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ URV4 ตัวเดียวเท่านั้น เอาไว้ถ้าหากตัวละครของเขามันอัปเดตเข้าเกมมาเมื่อไหร่ มันน่าจะปรับเปลี่ยนรายละเอียดสกิลให้ดีกว่าเดิมยิ่งขึ้น หรือแก้บั๊กในส่วนของการฟื้นคืนชีพใหม่นะครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรใดๆเกี่ยวกับเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ UR V.4 ตัวนี้กันบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แบบเต็มที่เลยนะ และที่สำคัญก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้
俺のせいで刺激を与えてくれ。そのために。
กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่าน ทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน